นอยู่ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง
ต้องรอ แสงไฟมืดมิดลงไป กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บ ฉันพร้อมจะตาย เป็นไงเป็นกัน อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป
ว้าวว้าวว้าวถ้าพูดถึงผลงานเพลงของดิวเดอะสตาร์ห้าต้องบอกว่าฮอตฮิตติดลมบน จนไต่ชาร์ตทุกคลื่นวิทยุทั่วประเทศทุกเพลงเลยล่ะค่ะ ล่าสุดหนุ่มดิวก็เลยเคลียร์คิวเข้าห้องอัดเสียงเตรียมทำอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิตของหนุ่มดิวค่ะ
ธรรมดาแบบนี้ไม่ค่อยดี อย่างนี้เพิ่งลงมาชัดๆทำไมน่ารักขนาดนั้นเธอหลุดจากฝันมาหรือไง
ก็ตื่นเต้นนะคือแบบว่าเหมือนแบบว่าความฝันของเราเป็นจริงสักทีนะอยากมีอัลบั้มเดี่ยวอยากมีเพลงเป็นของตัวเองนี่มีทั้งสิบเพลงและหนึ่งอัลบั้มเลยนะฮะแล้วก็ความพิเศษของอัลบั้มนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงใหม่ๆที่รับประกันได้เลยว่าเพราะเลยทีเดียวแหละครับแล้วก็มีเพลงเก่าๆที่รู้จักแล้วนะครับมารวมอยู่ในอัลบั้มด้วยต้องติดตามกันดูครับ
นอกจากนั้นหนุ่มดิวยังต้องโพสท่าถ่ายปกอัลบั้มแรกในชีวิตของตัวเอง ซึ่งเห็นจากภาพแล้วก็บอกได้คำเดียวว่า หล่อไม่หยอกเลย ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม และหนุ่มดิวก็แอบกระซิบบอกมาว่าอัลบั้มเต็มจะวางแผงให้แฟนเพลงได้อุดหนุนกัน วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ค่ะ